ครับเพื่อนๆก็กราบสวัสดีกันด้วยนะครับใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์นะครับกดติดตามนะช่องไอ้อุ้ยเมืองกาญจน์ไว้ด้วยนะเพื่อนๆโอเคเพื่อนๆสำหรับวันนี้นะครับเรามารับชมพระเมืองกาญจน์นะเป็นเหรียญหลวงพ่อนาถนะครับวัดศรีโลหะราชบำรุงนะครับหรือวัดวัดศรีโลนะถ้าคนท่าม่วงเขาจะเรียกว่าวัดศรีโลนะครับ สำหรับเหรียญรุ่นนี้เป็นปีสองสี่นะครับเป็นอายุครบแปดสิบเอ็ดปีหลวงพ่อนะ เอกลักษณ์ของเหรียญหลวงพ่อนาถเนี่ยแทบทุกรุ่นนะครับจะเป็นคล้ายๆใบสาเกนะเพื่อนๆใบสาเกแบบนี้นะครับเห็นไหม เป็นยึกยักยึกยักแบบนี้ จะเป็นเอกลักษณ์ของเหรียญหลวงพ่อนาถนะครับ รุ่นนี้แปดสิบเอ็ดปีปีสองสี่นะ นี่เป็นพัดเหรียญพัดยศนะครับ นี่ครับ แปดสิบเอ็ดปีนะครับ สี่ตุลาสองสี่นะครับอ่านี้ สำหรับพระหลวงพ่อนาถเนี่ยโหน่าใช้ทุกรุ่นเลยนะครับเพราะหลวงพ่อนาถเนี่ยเป็นพระ ท่านมีชื่อเสียงมากในจังหวัดกาญจนบุรีแล้วก็ทั่วประเทศอ่ะไม่มีใครไม่รู้จักหลวงพ่อนาถนะครับถ้าเดินมาเมืองกาญหรือว่ามาท่าม่วงเนี่ยมีพระหลวงพ่อแขวนคอนี่ ยังไงมีค่าน้ำมันกลับกลับบ้านแน่นอนนะครับถ้าหลงทาง นะเพื่อนๆสำหรับเหรียญหลวงพ่อนาถเนี่ย เหรียญหลวงพ่อนาถนะครับ ด้านบนเนี่ยจะมีชนรงค์นะครับเป็นการเป็น สิ่งของศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อนะของหลวงพ่อก็ก็จะแปะชนรงค์ที่ปลุกเสกแล้วเนี่ยเอาไว้ในวัตถุมงคลของท่านแทบทุกรุ่นนะทุกทุกแบบนะไม่ว่าจะเป็น สมเด็จท้ากระดาษอะไรเนี่ยจะมีชนรงค์แบบนี้ติดไว้นะครับเป็นสัญลักษณ์ที่ชัดเจนมากว่าเป็นของหลวงพ่อนะครับอ่าเห็นไหมเหรียญเนี่ยเราเขาปลุกเสกครั้งนึงแล้วแล้วชนรงค์เนี่ยหลวงพ่อเนี่ยปลุกเสกไว้แล้วนะครับแล้วก็เอามาติดอ่าเป็นการถ้าเหรียญไหนที่ชนรงค์ยังอยู่เนี่ยก็ถือว่าเหรียญนั้นก็ค่อนข้างที่จะน่าใช้เป็นอย่างมากนะครับถึงไม่มีก็น่าใช้นะเนื้อแต่ว่าถ้ามีเนี่ยก็จะแบบปลุกเสกสองวาระเลยนะครับอ่าปลุกเสกชนรงค์ด้วยปลุกเสกเหรียญวัตถุมงคลด้วยนะครับอ่าก็จะยิ่งน่าใช้เข้าไปใหญ่นะสำหรับเหรียญที่อ่ามีชนรงค์ติดไว้ด้วยนะครับอ่า แต่ว่าแทบแทบทุกรุ่นนะหลวงพ่อเขาก็จะติดไว้นะ อ่าเห็นไหม อ่าสำหรับเหรียญแท้นะครับรุ่นนี้ อ่ารุ่นนี้คาดว่าตอนนี้ยังไม่มีของปลอมลอกเลียนแบบออกมานะครับแต่ว่าอ่าอนาคตไม่แน่นะอ่าเช่าหาก็ ดูให้คมๆระวังระวังไว้ก่อนนะครับอ่าดูพวกอ่าอะไรอะขอบตั้งๆเห็นไหม ขอบด้านในเหรียญนะครับดูให้ตั้งๆนะเพื่อนๆอ่าดูให้ตั้งๆขอบด้านในเนี่ย อ่าถ้าตั้งเนี่ยก็จะมีโอกาสแท้สูงแล้ว อ่าเห็นไหม เห็นไหมครับตั้งเป็นสันคมดีเลยนะเห็นไหมครับ เนี่ยเพื่อนๆเนี่ยเห็นไหม สั่นเลยนะ อ่าเส้นคมๆนะครับ อ่าด้านข้างคมๆ เห็นไหมครับ คมเลยนะเห็นไหมเส้นเนี้ย อ่าผมขออนุญาตใช้นิ้วชี้นะครับเพราะว่าไอ้ที่ชี้ไม่รู้อยู่ไหนนะเนี่ยเนี่ย เส้นเนี้ยฟึบเห็นไหมแทงเข้าไปตรงเนี้ย เส้นเนี้ย อ่าคมเลยนะเส้นนี้ต้องคมๆเลยนะเพื่อนๆอ่าเหรียญแท้เห็นไหมครับ เห็นไหมครับเห็นไหมเป็นเส้นคล้ายๆเส้นซ้อนกันเห็นไหมครับอ่าระหว่างด้านบนแล้วก็ด้านด้านเฉียงอะที่อ่าเขา ช่างเขาแกะบอกเนี่ยครับแทงฟึบอ่ามันมีเส้นซ้อนตรงนี้กับตรงนี้ลงมานะเห็นไหม เนี่ยเดี๋ยวเพื่อนๆดูตรงนี้ให้ดีนะครับอ่า มันมีเส้นแตกเป็นปิ้งติ้งติ้งเห็นไหม อ่าเห็นไหมครับอ่าเห็นไหม มันจะเกยๆกันเห็นไหมครับอ่า แล้วก็เห็นไหมครับมีปลายเส้นคมๆเห็นไหมอ่าแบบนี้แท้เลยนะเห็นไหม อ่า นี่แหละ อ่าดวงตาเห็นไหมครับ ดูหน้าหลวงพ่อให้คมชัดลึกเหมือนกันนะ อ่า อ่าข้างล่างจะเขียนว่าหลวงพ่อนาถนะครับวัดศรีโลหะนะ อ่าเนี่ยเพื่อนๆถ้าเขาเขียนแบบเนี้ยมันจะเขียนคล้ายๆกับรุ่นหนึ่งนะครับถ้าเป็นรุ่นสองเนี่ยจะเป็นใช้คำว่าพระครูนะอ่ารุ่นสองรุ่นสามเนี่ย ถ้าเขียนว่าหลวงพ่อนาถวัดศรีโลหะเนี่ยก็จะมีเป็นรุ่นหนึ่งเนี่ยก็จะเขียนว่าหลวงพ่อนาถนะครับอ่าอันนี้ก็จะเป็นจุดสังเกตนะครับอ่าแยกบล็อกอะไรพวกนี้แยกพวกรุ่นไหนเป็นรุ่นไหนนะเพราะว่าหลวงพ่อนาถเนี่ยสไตล์การทำเหรียญของแต่ละรุ่นเนี่ยจะคล้ายๆกันนะครับแต่ว่าเขาใช้การแยกหน้า แยกพิมพ์บล็อกหน้านะครับแล้วก็พิมพ์บล็อกหลังเนี่ยก็จะแตกต่างกันนะสำหรับแต่ละรุ่นนะครับเพราะว่าสร้างคนละครั้งกันเนี่ย แตกต่างกันแน่นอนเพราะว่า พอไอ้เหรียญรุ่นแรกเนี่ยมันปีประมาณศูนย์สามนะครับสองห้าศูนย์สามรุ่นแรกเนี่ยรุ่นสองก็หนึ่งหนึ่งนะครับพอหนึ่งหนึ่งกับศูนย์สามเนี่ยบล็อกหน้าเนี่ยเริ่มพังแล้วพอเริ่มพังเนี่ยเขาก็จะเปลี่ยนบล็อกหน้าเป็นมาเป็นรุ่นสองนะอ่าอันนี้ก็จะเป็นการแยกบล็อกนะครับเพราะว่าทำกันคนละครั้งนะอ่าพวกคำหรือไม่เหมือนกันนะครับไม่ว่าใช่ว่าทำครั้งเดียวกันแต่มีหลายบล็อกนะอ่าพวกคำว่าหลวงพ่อนาถวัดศรีโลหะเนี่ยรุ่นแรกก็จะพิมพ์ว่าหลวงพ่อนาถนะครับเพราะว่าอ่าท่านน่าจะยังไม่ได้รับอ่า อ่า ชั้นพระครูนะก็เลยใช้คำว่าหลวงพ่อนาถนะสำหรับเหรียญรุ่นแรกแต่พอมารุ่นสองเนี่ยใช้คำว่าพระครูแล้วแสดงว่าท่านได้รับพระยศพระครูแล้วนะครับสำหรับปีหนึ่งหนึ่ง แต่ว่าเหรียญนี้ก็น่าจะทำ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับทำไมไม่ใช้พระครูแต่ว่าใช้คำว่าหลวงพ่อนาถแทนก็น่าจะแบบย้อนรุ่นแรกหรือเปล่านะอันนี้ไม่แน่ใจนะครับแต่ว่าอันเนี้ยได้รับ สมณศักดิ์แล้วนะครับไม่ใช่พระครูนะเป็นพระครูสัญญาบัตรชั้นเอกเลยนะครับเห็นไหม อ่า อ่าเป็นสมณศักดิ์พระครูสัญญาบัตรชั้นเอกเห็นไหมเขาก็บันทึกไว้นะครับสี่ตุลาสองสี่นะ อ่า เมื่อสระเอไม่ค่อยเห็นชัดเห็นไหมครับอ่า เห็นไหมพัดยศก็เม็ดเม็ดในพัดยศเนี่ยคมๆนะครับอ่าดูไว้คมลึกกระแสเหรียญอย่างเงี้ยเห็นไหม กระแสเหรียญไอ้ตรงเนี้ยไอ้เส้นๆเห็นไหม เห็นไหมครับอ่ากระแสเหรียญแบบนี้แท้เลย นี่ครับเห็นไหมอ่าประประมาณนี้นะเพื่อนๆอ่าประมาณนี้นะแต่เหนือสิ่งอื่นใดเนี่ยตัวอักษรเนี่ยเขาจะเด้งคมชัดนะครับ เห็นไหม อ่าคำว่าอายุเนี่ยเห็นไหมครับ อ๋อไม่ชัดนะ อ่า ไฟมันสะท้อนนะเพื่อนๆขออภัยนะครับอ่าไฟมันสะท้อน อ่าคำว่าอายุเห็นไหมครับตัวหนังสือนี้เด้งคมชัดลึกดีเลยนะเห็นไหมอ่า แล้วก็พวกยันต่างๆเนี่ยไม่เบลอนะครับไม่เบลอนะเหรียญแท้เห็นไหม เห็นไหมครับตรงสระอีตรงรออ่าคล้ายๆรอเรือนะแต่เป็นยันนะครับ อ่าเนี่ย สระอีเนี่ยโอ้ยเส้นคมปึ๊บเลยเห็นไหมอ่า อืมไม่ชัด ขอขออภัยนะเพื่อนๆอ่านี่เห็นไหม อ่าสระอีนะครับสระอี อ่าเห็นไหมปลาเห็นไหมเห็นไหมตรงนี้อย่างนี้แล้วกัน อ่าเห็นไหมครับคมมากนะครับอย่างนี้คมมากอย่างนี้แท้เลย อ่าอย่างนี้นะอ่า แคปรูปไปนะเพื่อนๆอ่ะแคปไว้ได้นะครับอันเนี้ย สระอีตรงรอเรือเนี่ยโอ้โหมันแตกคมมากฟึบเลยเห็นไหมอ่าเห็นไหมครับอ่า อ่ะสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการดู อ่าเหรียญพัดยศนะ ปีสองสี่นะครับอายุครบแปดสิบเอ็ดปีหลวงพ่อนะ ก็เป็นเหรียญอ่าเหรียญหลวงพ่อนาคเนี่ยสวยทุกรุ่นเลยนะครับเขาแกะออกแบบได้สวยงามน่าใช้เลยนะครับและที่สำคัญนะครับมีชนรงค์อย่างที่ผมบอกไปนะเนี่ยมีชนรงค์ติดอย่างเงี้ยถือว่ามีของดีของวิเศษอยู่ในตัวพระด้วยนะครับเราก็เอาไปใช้นี่ก็ เชื่อว่ามีพุทธคุณแน่นอนนะครับสำหรับหลวงพ่อนาคเนี่ย โด่งดังมากนะหลวงพ่อนาคเนี่ยโอ้โหไม่มีใครไม่รู้จักอะเอาเป็นว่าเมืองกาญนะ นะนะเพื่อนๆนะไม่มีใครไม่รู้จักหลวงพ่อนาคนะครับสำหรับคนเมืองกาญนะ อ่ารับประกันได้เลยนะครับสำหรับคนเมืองกาญไม่มีใครรู้ไม่รู้จักหลวงพ่อนะอ่า คือมีท่านอยู่บนคอเนี่ยแขวนไปไม่อายใครนะครับทุกคนรู้จักหมดนะสำหรับเหรียญหลวงพ่อนาคนะครับ อ่าเพราะว่าเป็น โหเป็น เอาเป็นว่าสุดยอดพระเกจิเมืองกาญอีกรูปหนึ่งเลยนะครับที่ว่าโด่งดังมากๆสุดๆไปเลยนะสำหรับหลวงพ่อนาคเนี่ยอ่า และเป็นพระดีที่น่าใช้ของเมืองกาญที่ผมอยากแนะนำเพื่อนๆใช้กันนะครับสำหรับเหรียญหลวงพ่อนาคอ่า ปัจจุบันราคายังจับต้องได้อยู่นะครับสำหรับวัตถุมงคลของหลวงพ่อนะอ่าก็ใครยังไม่มีก็ดูคลิปนี้จบก็ไปหามาใช้นะครับดูตามที่ผมบอกเนี่ยท่านได้พระเทนะครับอ่าดูพวกกระแสเหรียญอย่างเงี้ยเห็นไหมกระแสเหรียญฟึบๆอย่างเงี้ย อ่าดูพวกความคมชัดของตัวหนังสือนะครับ ดูกระแสเหรียญดูความคมชัดดูพวกเม็ดอะไรพวกเนี้ยให้คมๆเนี่ยมันมันเกยากนะเพื่อนๆเห็นไหม ดูพวกเนี้ยสระอิแตกเงี้ยเห็นไหม ผมไม่รู้นะครับว่าเป็นคำว่าอะไรแต่ว่าเหมือนสระอีเนี่ยมันแตกเห็นไหมครับอ่านี่ครับ อ่าก็เป็นจุดดูนะครับ แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยเท่าที่ทราบมาเหรียญนี้ยังไม่มีเกนะครับอ่าเพื่อนๆเนี่ยไปเจอเหรียญรุ่นนี้ก็ อ่าดูให้คมก่อนนะอ่ายังไม่มีเก๊เดี๋ยวพูดไปมันอ่ามันมีเก๊ขึ้นมานี่ อ่าทำไงไม่รู้นะครับก็ก็ดูกระแสเหรียญตามที่ผมบอกแล้วก็ดูพวกความคมเนี่ยอันเนี้ยไอ้ตรงติ่งเนี่ยเห็นไหม เนี่ยแตกเส้นแตกคมๆปลายเส้นเนี่ยเห็นไหมครับฟึบเห็นไหม อ่าตรงเนี้ย อ่าก็ดูประมาณนี้นะเพื่อนๆอ่า สำหรับคำว่าไม่ยังไม่มีเก๋นะอ่าผมไม่อยากให้เพื่อนๆคิดว่าอย่างนั้นแล้วไปเช่านะครับเพราะว่ามันมันตอนนี้มันไม่มีเก๋อนาคตมันไม่แน่นะครับเพื่อนๆอ่ะเช่าหาก็ดูความคมชัดเป็นหลักอย่างที่ผมบอกไปเนี่ยอ่า ก็จะจะทำให้ท่านเนี่ยได้พระเทมาใช้นะครับอ่าสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับที่รับชมจนจบวันนี้ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยครับครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ